การในญี่ปุ่นครับเฮฮากันทั้งโลกเลย ไอ้บริษัทญี่ปุ่นบริษัทนี้มันกำลังประสบปัญหาวิกฤตเพราะทะเลาะกับจีน ยอดขายรถในจีนลดลง 48-49% แต่ได้ตัวเลขจากเมืองไทยอยู่โหล้านกว่าคัน
ครับ
เขารับเงินจาก คนไทยไปเนี่ย1,200,000 ล้าน
ครับ
แล้วถามว่าอยู่ๆคนไทยไปเป็นหนี้1,200,000 ล้านบาทเนี่ยมันสนุกไหม มันไม่ใช่คน1,200,000 คนท่านอาจารย์ได้เลย
ครับ
มันหมายถึง1,200,000 ครอบครัว เพราะครอบครัวหนึ่งเนี่ยมันก็ซื้อได้คันเดียว
รถคันแรกครับ
รถคันแรกก็คันเดียว
ครับ
นั่นก็หมายความว่าคน1,200,000 ครอบครัวเป็นหนี้1,200,000 ล้านบาทหรือคนครอบครัวละ1 ล้านบาท เป็นหนี้ใคร
ครับ
ก็เป็นหนี้บริษัทไฟแนนซ์รถเป็นหนี้ธนาคารที่ให้ไฟแนนซ์รถ พวกนี้ก็ไปกู้เงินไฟแนนซ์และกู้เงินธนาคาร เพื่อซื้อรถมา
ครับ
ไอ้ไฟแนนซ์และธนาคารก็จ่ายเงินให้บริษัทรถยนต์คือญี่ปุ่นไป1,200,000 ล้านบาทนั้นที่เขาไปฉลองกันเนี่ย คนไทยเสียเงิน1,200,000 ล้านญี่ปุ่นได้เงิน1,200,000 ล้านบาทถามว่าไอ้นโยบายประชาพินาศฉิบหายเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ใครฮะ
เป็นประโยชน์กับบริษัทรถ
รถยนต์แต่คนไทยกลับเป็นหนี้
ครับ ครับ
1,200,000 ล้านบาท1,200,000 ครอบครัว
ครับ
ตอนที่เป็นหนี้นั้นน่ะเขาก็คิดว่าอย่างนี้อาจารย์ได้เลิก
ครับ
ลดผ่อน5 ปีบ้าง7 ปีบ้างอ้อกู้มาล้านบาทผ่อน 7 ปี
ครับ
ท่านอัตราผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 บาท
ครับ
คนเงินเดือน 20,000 กว่าบาท ไหวฮะหรือ 30,000 บาทผ่อนไหว
ครับ
ได้รับเงินเดือน 20,000 30,000 ผ่อน 8,000 บาทไหวอ้าวผ่อนเลยเราคิดง่ายๆพอลงมือทำสัญญาเช่าซื้อปัง เขาบอกว่าโอ้ ต้องมีประกันค่าเบี้ยประกันอีก 10,000 บาทต้องประกันรถราคา1
ครับ
ล้านเบี้ยประกัน
ใช่ครับ
100,000 บาทไอ้ 10,000 บาท
ครับ
หรือ 16,000 บาทอ้าวเงินไม่พอเอาไปยืมรูดบัตรเครดิตก่อนเป็นหนี้บัตรเครดิตอีกแล้ว10%
ครับ
ต่อเดือน
ครับ
ไอ้10% 15 27 ต่อปีด้วยซ้ำไป
ครับ
ก็เพิ่มขึ้นอีก 10,000 แล้ว พอเอารถมาออกเอ๊ะรถมันวิ่งด้วยลมไม่ได้วิ่งด้วยน้ำประปาไม่ได้นี่
ครับ
ต้องใช้น้ำมันอ้าว ต้องจ่ายค่าน้ำมันอีกแล้ว เฉลี่ยเดือนหนึ่ง 5,000 บาทตามมากตามน้อย
ครับ
จาก 8,000 เป็น 13,000 แล้วอาจารย์ได้เลย
ครับ
เงินเดือน 20,000 เหลือ 7,000 ใช่ไหมถ้า 30,000 ก็เหลือ หมื่นก็เหลือหมื่น
1,300
ก็เหลือ 13,000 ชักไม่พอจ่ายแล้ว
ครับ
พอซื้อรถมาแล้วจ่ายค่าน้ำมันแล้วโอ้ยเราจะจอดอยู่ที่บ้านได้ยังไง ต้องพาครอบครัวไปกินหน่อย
ท่องเที่ยวครับ
ชวนแฟนไปหาอะไรกินกันหน่อยชวนเพื่อนฝูงไปเลี้ยงกันหน่อย
ครับ
ค่าเลี้ยงดูปูเสือเกิดขึ้นอีกแล้ว
ครับ
หนักๆเข้า เงินไม่พอ ก็ต้องไปทำอะไรรูดบัตรเครดิตรูดจนบัตรหมด
ครับเต็มวงเงิน
จนวันนี้เนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่า ผู้ที่รู้สึกตัวว่าไม่ไหวเว้ยเราเข้าสำคัญผิดไปแล้วคำนวณผิดแล้วขอคืนรถ
ครับ
ไอ้บริษัทเช่าซื้อไฟแนนซ์รถไม่เอา
ต้อง5 ปีครับ
ต้อง 5 ปีคุณเอารถไปใช้3
ครับ
เดือนรถ ล้านหนึ่งไปขายตัวนี้ก็ได้700,000เนี่ยให้ผมรับผิดชอบได้ไง
ครับ
ก็ไม่ยอมรับ อันนี้ก็ไม่จ่าย บางคนครอบครัวถึงแตกแยก ผัวกู้มาเมียไปใช้รถ รถจะถูกยึดเมียเสียดาย ก็ต้องไปหาทางหาเงินมา
ครับ
ก็ไปขายเนื้อขายตัวผัวจับได้ ทะเลาะกันบ้านแตกฆ่ากันตาย แต่ในที่สุดก็รถก็ถูกยึด
ครับ
วันนี้การยึดรถเนี่ยเต็มไปทั้งบ้านทั้งเมือง ที่สำคัญในการเลือกคืออะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
นอกจากปัญหาสังคมเกิดขึ้นทุกหัวระแหงแล้วเนี่ยจากการที่คนไทยอยู่ไปเป็นหนี้1,200,000 ล้านบาทนี่มันไม่น้อยเมื่อไหร่
ครับ
ไอ้คน1,200,000ครอบครัวเนี่ยที่เคยมีเงินนะ เสาร์ที่นี้นะเราไปกินข้าวกันนอกบ้านนะเราไปซื้อรถมาใช้นะซื้อนี่มาใช้ เงินไปใช้กับรถหมดแล้วไม่ยอมซื้ออะไรกันเลยทุกคนประหยัดหมด
ครับ
ไม่ยอมจ่ายอะไรเพราะแค่ค่ารถก็จะตายแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนไม่มีซื้อข้าวซื้อของ การผลิตที่มาในขายในตลาดก็ขายยากลง ผลผลิตก็ลดน้อยลง
ครับ
แล้วเงิน สมมติว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยจ่ายเงิน 5,000 บาทหรือ 7,000 บาทต่อเดือนเนี่ยล้านครอบครัวเข้าไปเท่าไหร่ 70,000 ล้าน
ครับ
แล้วมันหมุนไปหมุนมาเนี่ยปีเท่าไหร่รอบเนี่ยขาดหายไปเท่าไหร่ ก็กระเทือน ทีนี้พอหนักๆเข้ายึดรถกันมากมายก่ายกอง รถยึดมาแล้วขายใครไม่มีใครซื้อแล้ว
ครับเต็มเต็ม
จอดกันเต็มหมดเลย
ครับ
ไอ้บริษัทไฟแนนซ์ก็เจ๊ง วันหนึ่งธนาคารที่ปล่อยเจ๊งไหมอาจจะเจ๊ง
ครับ
การที่ทรัพย์สิน ของบริษัทไฟแนนซ์ที่ให้เช่าซื้อไปเนี่ย1,200,000 ล้านเนี่ยอยู่เป็นหนี้เน่าหมดเลย
ครับ
ถามว่าบริษัทไฟแนนซ์กี่แห่งธนาคารกี่แห่งที่จะต้องได้รับผลกระทบจากอันนี้ เมื่อประกอบเข้ากับผลกระทบจากธนาคารรัฐ2แห่งที่ว่านี้แล้วเนี่ยหรืออีก2แห่งที่เหลือเนี่ย
ครับ
มันจะยิ่งกว่าปี 2540 ไหมครับ นี่คือวิกฤตใหญ่ที่กำลัง ปรากฏให้เห็นชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมขอถือโอกาสนี้นะครับ บอกกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนและเพื่อนนักธุรกิจทั้งหลายว่า ถ้าท่านใช้วงเงินสินเชื่อเนี่ย กับธนาคาร ในปี 2540 พอเกิดเรื่องปั๊บเนี่ยเขาระงับสินเชื่อหมดเลย
ครับ
กิจการเจ๊งระเนระนาดเลย บางคนรอดเพราะอะไร เพราะไหวทันก็ไปเช่นได้ขอกู้เบิกเกินบัญชีไว้ล้านบาทเนี่ยไปถอนเงินมาเก็บไว้ก่อนเลยก็ยังประดังไว้ได้ระยะหนึ่ง คนที่มีเงินฝากถอนไม่ได้อีก บางคนติดอยู่5 ปีบางคนติดอยู่10 ปี บางคนไหวทันไปถอนออกมาก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นบทเรียนในปี 2540 อย่างไร พี่น้องคนไทยในรุ่นผมนี่ได้เห็นมายังไม่ทันลืม ก็มาสังวรกันไว้
ครับ
ว่านโยบายประชาพินาศฉิบหายเนี่ยมันกำลังจะฉิบหายกันทั่วหน้าในไม่ช้านี้แล้วเตรียมตัวเถอะครับพี่น้อง
งั้นคนที่อยู่ในภาวะที่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินจนกลายเป็นหนี้สาธารณะซึ่งตอนนี้อ้างว่าเป็นหนี้อยู่ 52% ถ้าดูจากสภาพจริงเวลานี้ หนี้จริงรวมถึงหนี้ครัวเรือนเกินกว่า 52
หนี้สาธารณะที่ท่านอาจารย์เลิศพูดถึงเนี่ยหมายความว่าหนี้ของรัฐบาล
ครับ
ที่เป็นหนี้ ก็คือรัฐบาลเนี่ยไปกู้เงินกู้สารพัดมานี่นะ
ครับ
ซึ่งเขามีสัดส่วนอยู่ว่าจะต้องไม่เกินเท่านั้นไม่เกินเท่านี้ ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้หมายความว่ายังไง
ครับ
หมายความว่าต้องอยู่ในระดับที่คุณมีความสามารถ ที่จะชำระหนี้ได้
ครับ
ถ้าเมื่อใดก็ตาม ที่โลกหรือสากลเนี่ยหรือมาตรฐานทางวินัยการเงินของโลกเนี่ยเขาถือว่าถ้าเกินนี้แล้วเนี่ยเกินอัตราจำนวนนี้แล้ว คุณจะได้รับผลกระทบในการบริหารทางการเงินของประเทศคุณ
ครับ
เพราะคุณเริ่มจะไม่มีเงินไปชำระหนี้หรือคุณไม่มีเงินพอที่ไปชำระดอกเบี้ยหรือถ้าคุณชำระดอกเบี้ยได้คุณไม่มีเงินมาจ่ายเงินเดือนข้าราชการ
ครับ
คุณไม่มีเงินมาพัฒนาประเทศเขาถึงกำหนดโดยทั่วไปว่า หนี้สาธารณะของประเทศต่างๆเนี่ยไม่ควรเกิน 43% มากขึ้นไปก็อีก 46% แต่ไอ้ประเทศจันไรบางประเทศนี่นะครับ
ครับ ครับ
มันไม่คิดถึงความพินาศฉิบหายอะไรทั้งนั้นแหละ มันแย่งกันกู้อย่างเช่นประเทศในกลุ่มยุโรปตอนนี้
ครับ
มันก่อหนี้ก่อสินจนทั้ง 150% ของ ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ
ครับ
อเมริกากำลังถึง 100% ไอ้เราของเราเนี่ยจาก 43 มันเต็มเพดานเก่ามาขยายเพดานใหม่ให้เป็น
ครับ
46 ตอนนี้จะเป็นเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้จะเป็น60ครับตอนนี้ 52 แล้วครับ
จะเป็น 50 52 แล้วก็จะเพิ่มอีก
ครับ
60 ก็มันเอาแต่กู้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 
ครับ ครับ
ไม่ถ้าพูดภาษาลัทธิคนหนึ่งนะก็บอกว่าอะไร
ครับ
มันกู้อย่างเดียวอะ เพราะฉะนั้น บ้านเมืองของเราจะไปรอดได้ไง นี่เรากำลังล่มจมผมเคยบอกพี่น้องประชาชนในรายการนี้นะครับว่า
ครับ
ไอ้ต้นแบบพินาศฉิบหายเนี่ยของนโยบายประชาพินาศเนี่ยคือประเทศไหนรู้ไหม
ครับ
คืออเมริกา
ครับ
สหรัฐอเมริกาได้นำนโยบายประชาพินาศหรือประชาฉิบหายก็ได้เนี่ยมาใช้ในสมัยประธานาธิบดีนิกสัน นับแต่นั้นมาไอ้พรรคการเมืองทั้งสองพรรคของประเทศนั้นน่ะก็แย่งกันประชาพินาศฉิบหายไปวอดเลย ก็ส่งเสริมให้ราษฎรเป็นหนี้ เป็นผลให้ในปัจจุบันอาจารย์ได้เลิกสหรัฐอเมริกามีหนี้สาธารณะถึง 100% ซึ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเลยไม่เคยมีใครเป็นหนี้ได้ขนาดนี้
ครับ ครับ
นั่นในภาคของรัฐบาลนะเป็นหนี้สาธารณะ 100% แล้ว ก็ยังจะพิมพ์เงินกันอยู่
ครับ
วันนี้ไม่มี อะไรไปบ้างก็พิมพ์เงินออกมาปีละแสนล้านเหรียญ
ไม่มีหลักประกันอะไรทั้งสิ้นครับ
ไม่มีหลักประกันอะไรทั้งนั้น In God we trust อย่างเดียวกูเชื่อในกำลังปืนอย่างเดียว
ขึ้นอยู่กับพระเจ้า ครับ
แต่เขียนว่าให้ไพเราะหน่อย In God we trust
ครับ
เราเชื่อมั่นในพระเจ้า แต่จริงมันโกงทั้งโลก
ครับ
ก็พิมพ์เงินออกมาจนเงินดอลลาร์ล้นไปทั้งโลกเลยทำให้เกิดความปั่นป่วนไปทั้งโลกไง เพราะเอากระดาษมาพิมพ์เป็น100เหรียญ
ครับ
3,000 กว่าบาทตอนนี้ 2,900 บาท ไอ้คนหน้าโง่เท่านั้นแหละที่จะไปเอากระดาษแผ่นนี้มาแล้วบอก
นี่คือหลักประกัน
นี่คือ หลักประกัน
<laughs> ครับ
เนี่ย พรรคการเมืองอเมริกาทั้งสองพรรคแย่งกันทำนโยบายประชาพินาศฉิบหายเพื่อเอาใจคนอเมริกัน
ครับ
เป็นผลให้รัฐบาลเองมีหนี้สิน 100% และในภาคประชาชนล่ะครับ ก็ส่งเสริมให้ประชาชนเป็นหนี้ เหมือนกับที่เราได้ไปลอกแบบเข้ามานะ
ครับ
ส่งเสริมให้เป็นหนี้อ้าว เมื่อเป็นหนี้คุณอายุ30คุณยังมีเวลาทำงานอีก30ปีเพราะฉะนั้นรายได้ของคุณ30ปีหน้าเอาไปประกันหนี้
ครับ อืม
ก็กู้หนี้มาใช้อีก
ครับ
หนักเข้า60ปีแล้วหนี้ที่เอารายได้ล่วงหน้าในอนาคตเนี่ยมาประกันหนี้เอาเงินมาใช้แล้วเนี่ย ยังไม่พอใช้อ้าว
ครับ
ให้ขยายเป็น80ปี หมายว่าคุณมีอายุ80ปีตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็เหลือเวลากี่ปีก็รายได้นั้นเป็นประกันหนี้เอากู้มาใช้อีก
ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ย เอารายได้ในอนาคต120ปีไปประกันหนี้เอาเงินมาใช้ นั่นหมายความว่าเวลานี้คนอเมริกันแต่ละคนนี่นะครับ เอารายได้ในอนาคตของตัว120ปีข้างหน้าคือตายแล้วเกิด2ชาติ ไปประกันหนี้ และครอบครัวอเมริกันมันถึงพินาศฉิบหายอย่างพินาศฉิบหายหมดแล้ว
ครับ
วันนี้จึงมีคนยากจนเต็มไปทั้งประเทศ เป็นผลให้รัฐในสหรัฐอเมริกาตอนนี้กว่า28รัฐขอแยกตัวออก จากสหรัฐอเมริกา เราไม่สามารถรับผิดชอบหนี้เหล่านั้นได้ ประเทศก็เป็นหนี้ล้นพ้นตัวประชาชนก็เป็นหนี้ล้นพ้นตัว
แล้วยังมาเจอภาวะการว่างงานอีก
ว่างานอีกแล้ว
รายได้ที่ว่าจะมีก็ไม่มี
ไอ้นักการเมืองที่โง่เขลาบ้านเรามันไม่โง่มันฉลาด
ครับ
แต่มันเห็นว่าประชาชนโง่เขลาก็ยุยงส่งเสริมให้คนไทยเป็นหนี้เป็นสินกันใหญ่เลย แบบเดียวกันไหม
แบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกันเลยก็ขนาดสหรัฐอเมริกามีขนาดเศรษฐกิจโตอันดับหนึ่งของโลก มีความมั่งคั่งอันดับหนึ่งของโลกมีความแข็งแกร่งที่สุดในโลกวันนี้กลายเป็นประเทศที่โอ้โหจะล้มละลายอยู่เนี่ย แล้วเราเนี่ยเป็นประเทศที่ถึงเขาหรือเปล่า มันสักกี่วันจะยืนอยู่ได้ก็ต้องล้มละลายแน่นอนจะล้มละลายกันทั้งประเทศจะล้มละลายกันทุกสีไม่ว่าสีเหลืองสีแดงสีอะไรทั้งนั้นล้มละลายหมด
ครับ
จะมีพวกนักการเมืองพวกเดียวเท่านั้นที่โกงชาติจนพุงปลิ้นแล้วไปไว้เมืองนอก
อันหนี้ที่เป็นหนี้ของประเทศ ส่วนหนึ่งเป็นหนี้มวลรวม อีกอันหนึ่งเป็นหนี้ส่วนตัว
ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันที่อเมริกากำลังเจ๊งเนี่ยเขาก็ แก้เกี้ยวโดยการไปฟ้องบริษัทประเมินที่ทำโพลสำรวจคะแนนนิยมว่า Moody ก็ตาม S&P ก็ตามที่ไปประเมินว่า ตราสารที่ได้มาจากการเอาอสังหาริมทรัพย์มาค้ำประกันเนี่ย ไปประเมินความเสี่ยงให้เครดิตเกินจริง ทำให้คนหลงเชื่อผู้บริโภคหลงเชื่อ ทางอเมริกาเองก็ยังจะฟ้องบริษัทประเมินเหล่านี้
ไอ้บริษัทพวกนี้ควรจะให้ฟ้องไอ้พินาศฉิบหายวายวอดไปเลย
ครับ
อาจารย์เลิกมันทำถึงขนาดไหนรู้ไหม
ครับ
อ้าว นายก ไปกู้เงิน1 ล้านบาทมา
ครับ
การกู้เงินเนี่ย หลักฐานการกู้เนี่ยเป็นทรัพย์สินอันหนึ่งที่เป็นประกันหนี้ได้
ครับ ครับ
ผมไปกู้เงินบริษัทกมาล้านบาทไอ้บริษัทกก็เอาสัญญากู้ผมเนี่ย ไปกู้อาจารย์ได้เลิกอีกทีหนึ่ง
ครับ
800,000 บาท นี่2ต่อแล้วถูกไหม
ครับ
อาจารย์ได้เลิกก็เอาสัญญาเนี่ย
ไปกู้ต่ออีก
ไปกู้ต่ออีกหมุนเวียนกันอย่างเงี้ยจนทั้งไม่รู้กี่รอบ
ครับ
นั่นหมายความเจ๊งคนเดียวเจ๊งหมดเลย
ครับ
ไอ้บริษัทพวกนี้แทนที่มันจะประเมินความจริงมันก็ตัดโน่นตัดนี่จนทำให้คนเชื่อว่าฐานะเนี่ย ดี
ครับ
ที่ไหนได้มันกลวงทั้งนั้นก็เลยถูกฟ้องไง
ครับ
มันควรจะพินาศฉิบหายได้แล้วเพราะไอ้พวกนี้บริษัทเรานี่มันบริษัทการเมือง มันจะแกล้งประเทศไหนมันก็ให้เรทหรือให้ความอัตราความเชื่อถือประเทศนั้นแย่ลง
ครับ
ถ้าประเทศไหนมันจะเอาใจนะหรือไป ถูกใจทำอะไรกันไว้นี่มีข้อตกลงพิเศษอ่ะมันก็ให้เกรดดี
ครับ
เกรดดีเกรดด้อยต่างกันยังไงถ้าอาจารย์ได้เลิกเป็นพวกเกรดดี ก็จะไปกู้เงินที่ไหนก็ได้ง่าย
ครับ
จ่ายดอกเบี้ยถูก
มีเครดิตครับ
ไม่ต้องมีประกันถ้า ตราสารหนี้ของอาจารย์เลิกแบบเกรดไม่ดีไปกู้ที่ไหนก็ยากดอกเบี้ยก็แพงเอามาลงทุนมันก็ไม่คุ้มเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เพราะไอ้พวกบ้านี้นะมันจึงเป็นบริษัทยกเมฆเสกเป่าทั้งนั้น
ครับ
วันที่มันถูกฟ้องไอ้ถ้าถูกฟ้องไอ้จินชิบหายไปได้ยิ่งดีนะครับ
ครับ
ชาวโลกจะได้ไม่ถูกไอ้พวกบ้านี้หลอกมันยังประเมินนะบริษัทโน่นบริษัทนี้ บางทีประเมินดีอยู่วันเดียวรุ่งขึ้นล้มละลายแล้วก็มี
ครับ
มันควรจะถูกฟ้องไหมล่ะเนี่ยก็ต้องควรถูกฟ้อง
เพราะฉะนั้น S&P ที่มีปัญหาว่าประเมิน ว่าอสังหาริมทรัพย์มีความมั่นคงแล้วก็ตราสารที่เกิดจากอสังหาริมทรัพย์นี่มีความมั่นคง ผ่านไปแล้ว5 ปีมันคือเจ๊ง การประเมินแล้วครับ
ไอ้ 5ปีนะมันนานไปนี่มันคือคดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นนานมาแล้ว
ครับ ครับ
เขามาฟ้อง
ครับ
แต่ว่าความจริงเนี่ย ประเมินวันนี้ว่าดีอีก2 เดือนล้มละลายแล้วก็มี
ครับ
ก็ต้องถูกฟ้องถูกไหมครับ
ทีนี้ในการประ